สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปไฮ่ บรรยากาศคือฝนสิตกนี่ เป็นครึ้มๆ แหม เลยคิดว่าสิเฮ็ดอยู่เฮือน สิเฮ็ดแนวกิน มีเมนูใหม่เด้มื้อนี้ ลาบปลาแดก นี่ กระปุกปลาแดก แล้วก็นี่ หัวสิงไค ข่า เอารอเบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิแซ่บบ่ ตอนปลาแดกก็ตอนใหญ่ใหญ่ โอ้ <laughs> ไผอยากบ่นอ สิลาบสู่หมู่กิน หมู่จ่มอยากลาบปลาแดก โอ้ย คือจกเอายากแท้บัดนี้ มันอยู่เลิกหลายปลาแดกก็ได้ โอ้ อันนั้น บ่ลาบหลายมันสิบ่ได้ลาบดู๋ ลาบดู๋ๆ เฮ็ดดู๋ๆ มีอีก ยังมีอีก โตใหญ่หลาย อันนี้น้ำนี่บ่แม่นน้ำหยัง ล้าง บ่ล้างมันสิเค็ม อันนี้พริกค่ะ ขาดบ่ได้ ชูรส ผงนัว พริกสดด้วย แค่นี้นะคะ รอกินนะคะ